บรรยากาศในห้องประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าคนหนึ่งที่จะมีการตอบและกำการชี้แจงอยู่ต่อเนื่อง คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับโดยเฉพาะประเด็นหนี้สาธารณะคุณสรันทรหลายๆคนก็จับตามองนะครับว่าการกู้เงินเนี่ยมันจะส่งผลต่อหนี้สาธารณะหรือไม่ ซึ่งในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกนะครับว่ากรอบเพดานต่างๆเนี่ยมันยังไม่เกิน60%นะครับและจากนี้ไปจะเร่งทำเรื่องของแผนต่างๆ ทั้งระยะสั้นและระยะปานกลางในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยล่ะครับ คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร ถึงการจัดสรรงบประมาณปี 65 ของทางรัฐบาลนะครับ โดยบอกว่ามีเกี่ยวข้องกับกฎหมาย 3 ฉบับ ประกอบด้วยพระราชบัญญัติงบประมาณปีพุทธศักราช 2561 พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง และพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะ โดยในช่วงปี 2563 ถึงปี 2565 ยังอยู่ในช่วงของวิกฤตโควิด -19 นะครับ แต่ตนก็มีความคาดหวังว่าปีนี้คือปี 2565 ที่จะถึงนี้นะครับ เศรษฐกิจน่าจะฟื้นตัวได้ แต่ในสถานการณ์ในขณะนี้คาดการมาก่อน 2 ปีแล้วก็ตาม จึงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินงบประมาณที่เพิ่มขึ้น และจะต้องมีการแก้ไขสัดส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดนโยบายการเงินการคลัง ซึ่งทุกอย่างก็ทำตามกฎหมาย และการใช้เงินกู้ก็ทำตามหลักการที่มีการพิจารณาอยู่ในขณะนี้ด้วย ส่วนความกังวลนะครับเรื่องของการจัดสรรงบประมาณของรัฐบาล โดยเฉพาะหนี้สาธารณะจะทะลุเพดานนะครับ คุณอาคมก็บอกว่ายังคงอยู่ในกรอบ60%แหละครับ ตามที่กรรมการวินัยการเงินการคลังเป็นผู้กำหนดไว้ โดยในการพิจารณาเรื่องของแผนการบริหารหนี้สาธารณะ จะได้มีการจัดทำแผนทั้งระยะสั้น ระยะปานกลาง ซึ่งจะทำการบริหารในระยะ 3 ปีข้างหน้า โดยจะต้องพิจารณาเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจด้วยขีดความสามารถในการชำระหนี้ต่อไป ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาแผนต่างๆ เพื่อเสนอคณะกรรมการวินัยการเงินการคลัง และพิจารณาในเรื่องของกรอบการบริหารระยะเวลาใน 3 ปีข้างหน้าด้วยนะครับ ต่อมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ก็บอกว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องของการขาดดุล การปฏิรูปการจัดเก็บรายได้แผ่นดินหลักๆ เรื่องของภาษี ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เสียภาษีนะฮะ นอกจากนี้การอำนวยความสะดวกด้านเทคโนโลยีต่างๆ จะดำเนินการให้มากขึ้น รวมไปถึงภาษีใหม่ๆนะฮะที่เรายังไม่เคยจัดเก็บ และจะต้องทำการศึกษา ขอความช่วยเหลือจากธนาคารมาช่วยเรื่องของการศึกษาระบบต่างๆ โดยเฉพาะการจัดเก็บภาษีว่าควรจะปรับปรุงอย่างไร เพื่อให้เกิดความยั่งยืน และการจัดเก็บได้ในอนาคตอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปด้วยนะครับ